สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์บีสลาผู้ควบคุมงานก่อสร้างและก็สร้างสรรค์ผลงานในพระวิหารหลวงวัดศรีดอนมูลครับครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์ครับเราอยู่ตรงไหนของวัดเลย
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางของพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่เบื้องหน้าของพระพุทธรูปประธานนะครับหลวงพ่อ
ครับอาจารย์ยืนอยู่นี่แหละครับ
อุดมทรัพย์สมปรารถนานะครับ
ครับ ครับผม
นี้เราก็
อันนี้เป็นพระอะไรไงอาจารย์อธิบายนิดนึงครับ
หลวงพ่อเพชรเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราก็จะเรียกโดยรวมกันในความคิดความเชื่อมโนทัศน์ของชาวล้านนา
ครับผม
เรามักจะนิยมเรียกพระพุทธสิหิงค์นะครับ เป็นปางมารวิชัยแบบนี้นะครับว่าหลวงพ่อเพชรและหลายองค์ก็จะเรียก
ครับผม ชื่อเหมือนกัน
ชื่อคล้ายๆกัน
ครับผม
มีเหตุผลอันเนื่องมาจากที่ว่าอันดับแรกนะฮะ
ครับผม
ท่านนั่งขัดสมาธิเพชรสังเกตไหมฮะ
อ๋อ ศาสนาพิเพชร
ใช่ครับ เพราะว่าการขัดสมาธิเพชรเนี่ยคือเป็นการที่ต้องมีจิตใจเข้มแข็งมากนะ
ครับผม
เพราะว่าการนั่งขัดสมาธิเนี่ยโดยที่อย่างสมมติเราสมาธิราบปกติเนี่ยขวาทับซ้ายเนี่ยยังจะต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับ
ครับผม
ที่จะต้องได้นั่งได้ยาวนานแต่นี้การขัดสมาธิเพชรคือการซ้อนทั้งซ้ายและขวาขัดกันนะครับ
ครับผม
ทำให้ต้องใช้ความแน่วแน่มุ่งมั่นทางด้านจิตใจมาก
ครับผม
ก็เปรียบเสมือนกับการที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งดังเพชร
อาจารย์ครับอันนี้เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
เชียงแสนสิงห์หนึ่งแต่ขยาย
เขาดูตรงไหนครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยครับ
สำหรับคนที่รู้พุทธศิลป์แล้ว อาจจะดูไปดูช่องอื่นได้แต่คนไม่รู้เลยนะครับ
ที่ไม่รู้เลย
เราทำเพื่อคนไม่รู้เลยว่าสิงห์หนึ่งเนี่ยดูตรงไหน
โดยปกติแล้วเนี่ยครับเพราะว่าเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางลังกานะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกลิ่นอายของลังกาเข้ามาผสมนะครับแล้วก็เป็นความสละเรียกว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวกับความเป็นพื้นเมืองนะครับ
ครับผม ครับผม
อันดับแรกเลยเนี่ยที่ต้องสังเกตคือจะต้องเป็นพระพุทธรูป
ครับ
ที่เรียกว่ามีหน้าอกตันนะครับมีหน้าอกตัน
หน้าอกตัน
แล้วก็เป็นพระวรกายอวบอ้วน
ครับผม ใบล่ำ
ก็ถือว่าล่ำนะครับด้วยที่ว่าเป็นความแน่นความตันของช่วงอก
ล่ำ ครับผม
ซึ่งไปปรากฏอยู่ในเรื่องราวของมหาปุริสลักษณะนะครับ38 ประการนะครับที่ใช่ครับก็จะมีหน้าอกตันนี่คือหน้าอกดั่งสิงห์เพราะฉะนั้นคือเป็นที่มาอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพระสิงห์
ของพระพุทธเจ้า ครับผม ครับผม
นะครับเพราะมีอกแน่นอกตันเหมือนสิงห์นะครับ
ครับผม อ๋อ
ใช่
ที่เขาเรียกพระสิงห์สิงห์อะไรเนี่ย
ใช่
อกเหมือนสิงห์
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาที่ไปอ่านในมหาปุริสลักษณะนะครับก็จะบอกว่ามีพระวรกายเนี่ยพระอุระหน้าอกเนี่ยที่เหมือนกับพญาสิงห์พญาสิงหราช
ครับผม ครับผม
อกเหมือนสิงห์ นะครับ
อันนี้คือคำว่าพระเจียง
พระสิงห์
พระสิงห์มาจากตรงนี้
ใช่ครับ มาจากตรงนี้
ครับผมรู้ไว้นะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าสิงห์หนึ่งสิงห์สองเนี่ยมาจากไหน
นะครับ นะครับ ครับแล้วก็ที่จะมาตัดสินกันเลยว่าเป็นสิงห์หนึ่งสิงห์สองหรือสิงห์สามนะครับ จริงๆสิงห์หนึ่งเนี่ยที่มองสังเกตง่ายๆอันดับแรกเลยพระ เขาเรียกว่าพระพักตร์นะครับ
พระพักตร์
ก็จะกลมมนนะครับ เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยจะมี ขดมวยของพระเกศาเนี่ยครับที่เม็ดโตๆพระเกศานี่จะเม็ดโตหน่อยหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ ครับอันนี้สิงห์หนึ่ง
สิงห์หนึ่ง
เอกลักษณ์ของสิงห์หนึ่ง
ใช่ครับ ที่สำคัญที่อย่างยิ่งเลยที่จะเป็นสิงห์หนึ่งคือ พระเปลวรัศมีเนี่ยครับเป็นรูปดอกบัวดอกบัวตูม
ครับผม ดอกบัวตูมนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นสิงห์สองอาจารย์
ถ้าสิงห์สองก็จะยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็น
เป็นเกตยาวกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าสิงห์สามจะเป็นสุโขทัยไปเลย คือจะเป็นเปลวรัศมีแบบสุโขทัยไปเลย
เขามีแค่สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สาม
ใช่ครับ
สิงห์สี่ไม่มี
ไม่มีครับ เพราะหลังจากนี้
อาจารย์อาจจะออกแบบก็ได้
อ๋อมันก็จะเกินไปจากพุทธลักษณะแล้วนะครับ ก็จะเป็นการสร้างพุทธศิลป์อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญที่เราต้องสังเกตเลยนะครับคือเป็นสังฆติครับสังฆตินี่คือ
ครับผม ครับผม สังคติเนี่ยครับตรงนี้นะครับ
ครับ เป็นผ้าพาดไหล่
เป็นสั้น
จะสั้นเหนือราวนม
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีปลายเป็นรูปเขี้ยวตะขาบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือพอไปสิงห์สองปุ๊บก็จะยาวลงมาพอสิงห์สามปุ๊บยาวลงมาถึงสะดือเลย
ครับผมโอเค
ครับ
การวางมือครับอาจารย์
การวางมือนี่เห็นว่าพระหัตถ์ด้านขวาเนี่ยครับ จะแตะลงมาที่พระธรณีนะครับตรงนี้เรียกว่าเป็นภูมิสัมผัสนะครับ
ครับผม
หรือว่าการอ้างเอาพระธรณีเนี่ยเป็นสักขีพยานในกรณีของการตรัสรู้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็จะมีเรื่องราวของการที่มีพญามารนะครับ ที่เข้ามารบกวนในช่วงค่ำคืนนั้นที่จะ
ครับ
ทวงบัลลังก์นะครับ
ทวงบัลลังก์เดี๋ยวเราจะไปดูพญามาร
ครับก่อนที่จะไปดูพญามารนี่เดี๋ยวต้องเล่าเรื่องบัลลังก์สักนิดหนึ่ง
บัลลังก์ก่อนยังไงครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นลักษณะหนึ่งที่สืบทอดมาจากคติของพระเจ้าอโศกนะครับ เรื่องของบัลลังก์เนี่ยเรียกว่า
ครับผม
เป็น
อาจารย์ในรูปตรงไหนเป็นของบัลลังก์
บัลลังก์จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะนามธรรม
นามธรรม
นะครับ คือเราเนี่ยจะมองไม่เห็นบัลลังก์นะฮะเพราะว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วคำว่าบัลลังก์ที่ท่านนั่งแปลว่าที่นั่ง นั่งกี่บัลลังก์นั่งจะยืนก็เป็นบัลลังก์นั่งก็เป็นบัลลังก์ยืนให้อยู่กับที่นอนให้อยู่กับที่บัลลังก์เนี่ย
ที่ ก็เป็นบัลลังก์
คือบัลลังก์เนี่ยแปลว่าที่อยู่
ที่อยู่แต่เรามาตีความหมายว่าเป็นที่นั่ง
ใช่ที่ นั่งที่ คือมันเป็นแท่นไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะแบบนั้น อันนั้นคือเป็นลักษณะของทางโลก
ครับผม
ถ้าทางธรรมคำว่าบัลลังก์นี่เวลาพระท่านฉันเนี่ยเขาบอกว่าฉันเพียงแค่หนึ่งบัลลังก์แปลว่านั่งลงไปฉันให้จบ แล้วพอลุกขึ้นมาแล้วไม่ฉันแล้ว
นี่นะครับที่ใครไม่เคยมีอันนี้ต้องดูนะครับตอนแรกบอกไม่ต้องดูบัลลังก์นี่ก็คือไม่ใช่ที่นั่งครับ
ครับ ไม่ใช่ที่นั่งอย่างเดียว
ครับผมที่ที่นั่งณวัดณตอนนั้น
อันนั้นจะเป็น ก็อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของทางโลกทาง เขาเรียกว่าเป็นทางสัญญา
โอเคครับผม
นะครับก็เป็นลักษณะพระแท่นบัลลังก์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่นี่คือเหมือนว่าตัวบัลลังก์ที่ว่า
ครับผม
สถานที่ที่ท่านประทับลงไปเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย เรามองไม่เห็นแล้วฮะเพราะว่าไม่ได้มีใครสร้างไว้ปกติก็ไม่มีใครสร้างไว้
ครับ ครับผม ครับ
บัลลังก์ที่ท่านนั่งลงไปเนี่ย
เขาเรียกบัลลังก์
จะปูด้วยหญ้าคา8 กำ
ครับผม
มีโสธิยพราหมณ์นะครับ มาถวายหญ้าคานะครับท่านก็ได้รับเอาหญ้าคานั้น
ครับ
แล้วก็มาปูเป็นที่นั่งนะครับ
ครับ
แล้วตัวพญามารเนี่ยท่านมีความอิจฉานะครับเพราะจริงๆแล้วท่านมีความปรารถนาในพุทธภูมิอยากเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็เลยมาทวงอบัลลังก์ว่าตรงนี้คือที่นั่งของท่านเพื่อที่ท่านอยากจะตรัสรู้เช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าเป็นคติเดียวกันเลย
ครับ
ที่จะมีการนับถือยาคาคล้ายๆกับทางสายศาสนาของพราหมณ์และฮินดูเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นพระสงฆ์ท่าน
ครับ ครับผม พรมน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์นะครับแล้วก็ใช้น้ำมนต์เนี่ยโดยที่ใช้หญ้าคามาพรมถ้าเราบอกว่ามาทางเรื่องของคติของพราหมณ์นะครับหรือว่าฮินดูก็จะบอกว่าเป็นเรื่องราวของการกวนเจ้าเสียสมุทรหรือจะเป็นเรื่องราวของเป็นหญ้ากุศลเป็นหญ้ามงคลต่างๆแต่นี่คือทางพุทธเราเนี่ยเราเชื่อกันว่าตัวหญ้าที่เป็นหญ้าคาหรือหญ้าที่เป็นหญ้ากุศลเนี่ย
ครับ
เป็นหญ้าที่ได้สัมผัสพระวรกายพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งแรกหลังจากที่ท่านตรัสรู้เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงนำเอาสิ่งสัญลักษณ์อันเป็นมงคลนั้นเนี่ยมาประพรมน้ำมนต์
ครับผม ครับ
เป็นเช่นนี้ครับก็เป็นคติ
โอเคครับอาจารย์ครับ
นะครับ
พระพุทธเจ้าอยู่ประเทศไหนทำไมหน้าตาเหมือนคนประเทศนั้น
เป็นลักษณะของถ้ามองไปในเรื่อง
ถ้าอยู่พม่าเป็นพม่า
โลก ใช่ครับเป็นโลกทัศน์
ถ้าอยู่ ครับผม
เราพยายามที่จะเอานำเอาเรื่องราวเขาเรียกว่าศาสนจักรเนี่ยนะครับเอามาครอบไว้กับอาณาจักร
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเลย
โบราณ คือให้เกี่ยวกันพันกัน
เราสังเกตง่ายๆนะครับว่าไปบ้านไหนเมืองไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าบ้านไหนเมืองบ้านนั้นเมืองนั้นเนี่ยฮะที่มีการนับถือพระศาสนานะครับ
ครับผม
จะเจอนะครับวัดที่เรียกว่าวัดเชตวัน อย่างในเมืองเชียงใหม่ก็มีวัดเชตวันเมืองเชียงใหม่
ครับผม
หรือบางทีจะเจอคำว่าวัดเวรุวันคือเราจะพยายามจะเอาพื้นที่นะครับตรงส่วนนั้นๆของเราเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
จำลองว่าเป็นพื้นที่ที่พระเจ้าเคยเสด็จมา หรือเคยเสด็จประทับอยู่แล้วก็พยายามที่จะโน้มเอาเรื่องราวของทางเรียกว่ามโนคตินะครับมโนคติที่จะเชื่อมโยงกันระหว่างตัวบุคคลที่เป็นชนพื้นเมืองนะครับ
ครับ ครับผม
ให้สืบเนื่องไปกับเรื่องของ เรียกว่าค่านิยมนะครับแล้วก็จะทำให้เห็นว่าตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับบุคคลในพื้นที่นั้นๆ เพื่อความที่จะได้สืบเนื่องกันนะครับนี่เป็นลักษณะของพุทธศิลป์ที่พยายามจะแสดงออกมาก็เลย
ครับ ครับ อาจารย์ครับด้านหลังอาจารย์ของหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นอะไรบ้างครับที่อาจารย์ออกแบบเดี๋ยวเราจะเข้า
ตัวนี้ที่เราเห็นนี่อันดับแรกก่อนเลยที่จะเป็นซุ้มโพนะครับ เป็นโพธิบัลลังก์นะครับ
โพธิบัลลังก์
ใช่ครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าสหชาติ
ครับผมต้นโพที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้านะครับ
ต้นโพที่เกิดมาพร้อมๆกับพระพุทธเจ้าเลยจริงๆก็จะมีด้วยกันอยู่7อย่างนะครับ
ครับผม
ตรงนั้นก็จะ
อาจารย์แค่นี้พอครับเดี๋ยวเงยเกินไป
มีทั้งเรื่องของพระอานนท์พระอนุชานะครับอมาตการุทายีนะครับ มีพระนางพิมพานะครับ มี
ครับผม
ต้นโพนะครับ มีขุมทองนะครับ ขุมทองที่ตักตวงเท่าไหร่ก็ไม่หมดนั่นคือเรื่องขุมทองนี่ก็มหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยว เราจะเล่าทีละเรื่องอาจารย์ ด้านบนมีรูปอะไรบ้างครับอาจารย์ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยครับ
ด้านบนเนี่ยนะครับ ถ้าลองขึ้นไปนะครับ เราจะทำเป็นโดม
เอ้ ยเอาเราต้องไปอยู่ใต้โดมก่อน
เห็น ใช่ครับ เราจะทำเป็นโดม
ตอนแรกจะทำคลิปนี้ขอทำเป็นคลิปนี้ต่างหากเลยนะครับ
ครับผม
โดมเป็นอะไรครับอาจารย์
มองขึ้นไปบนโดมเนี่ยเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าตามโดยทั่วๆไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีค่านิยมในการทอดฉัตรหรือการสร้างฉัตรเนี่ยคลุมถวาย
คลุม ครับผม
นะครับ แต่นี่คือด้วยความที่ หลวงพ่อเพชรของเราองค์ใหญ่มาก
ครับผม
ในพอองค์ใหญ่เนี่ยเรา เมื่อลองนำสเกลของการทอดฉัตรลงมาแล้วเนี่ยจะคลุม ทำให้เกิดภาพที่ไม่งาม
อ๋อคลุมหน้าไปเลย
เรา จะคลุมหน้าจะไม่งามหรือจะเป็นสัดส่วนที่ไม่งาม
ครับผม ครับ
เราก็เลยทำฝ้าเพดานตัวนี้ครับดันฝ้าเพดานขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ทำจำลองเหมือนกับว่าตรงฝ้าเพดานเนี่ยเป็นหลุมซึ่งมันเหมือนกับลักษณะของสัปทนสัปทนคือเป็นร่มขนาดใหญ่
ครับผม ครับผม
ที่ทอดคลุมลงมาซึ่งตอนนี้เราจะไม่เห็นตัวร่มเพราะเรามองแหงนขึ้นไปเราจะเห็นแต่โครงร่มข้างใน
ครับ ครับ
ในโครงร่มข้างในเนี่ยครับเราจะทำเป็นลักษณะของกลีบบัว8กลีบ
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมีตัวช่องนะครับที่เห็นอยู่ด้านข้างนะครับอีก8ช่อง
ครับ ครับ
ตัว8ช่องเนี่ยครับจะทำเป็นรูปของพระสาวกองค์สำคัญนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยได้รับไอเดียนะครับมาจากเรื่องราวของการสวดคาถาชินบัญชร
ครับ ครับผม
อันนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องราวส่วนตัวนะครับ
ไปเป็นแนวคิดส่วนตัวเอามาใส่ตรงนี้
ในความคิดส่วนตัวใช่ครับคำว่าชินะบัญชรคือชินะเนี่ยหมายว่าผู้ชนะแล้วหรือว่าพระพุทธเจ้าหรือเป็นผู้ที่เป็นบรรลุอรหันต์แล้วนะครับบัญชรคือหน้าต่าง
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีรูปทรงคล้ายๆกรอบวงของหน้าต่าง
ครับผม
นะครับตัววงของหน้าต่างเนี่ยเราก็จะได้ทำเป็นรูปของพระสาวกองค์สำคัญ
ครับผม
นะครับพระสาวกองค์สำคัญเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมีพระนามปรากฏอยู่ในคาถาพระชินบัญชรด้วยเวลาท่านใดที่สวดชินบัญชรจะเห็นได้ว่าจะกล่าว
อ๋อ อาจารย์สวดได้ดิ
สวดได้แต่ต้องเปิดหนังสือ
<laughs> นี่นะครับ
เพราะค่อนข้างยาวครับก็มีความสนใจอยู่ค่อนข้าง
ครับผม อาจารย์ครับมีสาวกทั้ง8มีใครบ้างครับ
อ๋อถ้าที่ดึงมาเนี่ยครับจะมีพระอานนท์นะครับมีพระอนุรุทธะมีพระมหากัสสปะพระศิวลีนะครับพระองคุลิมาลนะครับพระครูบาลีจริงๆแล้วนี่จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ที่ได้กล่าวอ้างไว้แต่ว่าเราเชิญมาองค์สำคัญสำคัญอย่างไว้อยู่ตรงนี้
องค์ที่คนคุ้นหูแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผมว่า องค์ที่คนนิยม
จริงๆก็จะมีใช่ทั้งมีพระราหุลมีทั้งพระ มหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรด้วยแต่ตรงนี้
ครับ
เรายังไม่เสร็จครับเพราะว่าพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเดี๋ยวเราจะหล่อเป็นองค์ลอยตัวมาประดิษฐานอยู่ด้านข้าง
ลอย เป็นรูปหล่อลอยองค์มา
ใช่ครับจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยครับ
ครับผม
เราก็จะมองถัดลงมานิดนึงก็จะเห็นว่ามีเหล่าทวยเทพเทวดานะครับที่จะมาล่องลอยแล้วก็มีประนมกรนะครับหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะครับเทวดาทั้งหลายก็มาสาธุการยินดี
อันนี้เราเห็นได้ตามผนังอุโบสถทั่วไป
ทั่วไปครับ
ครับผม
แต่นี่เราพยายามจะทำให้เป็นลักษณะของงานสามมิตินะครับ
ครับผม
แทนที่จะเป็นเรื่องราวของภาพวาดโดยปกติแล้วก็ทำเป็นงานหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นงาน
ที่อาจารย์บอกว่าดูระยะใกล้ก็สวยระยะไกลก็สวย
แต่ก็สวย
ดูตรงปากประตูก็สวย
ใช่ครับการให้แสงก็สำคัญ
ครับผม
ใช่ครับตัวนี้ก็จะมาประกอบเรื่องของวิมานพรหมนะครับอีก
ครับผม
2ฝั่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่นี้ในแกนหลักของการออกแบบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินซึ่งเป็น
ครับ
เรียกว่าปฏิปทาของพระครูบาน้อยเตชะปัญโยที่ท่านมีความประสงค์ที่อยากจะ
ครับผม ให้ออกมารูปแบบนี้
ใช่ครับคือให้นำเรื่องราวของ16ชั้นฟ้าแล้วก็15ชั้นดินนำมาออกแบบนะครับทีนี้เราพูดถึงภพภูมิใน16ชั้นฟ้า16ชั้นฟ้าเนี่ยก็จะเล่าถึงเรื่องของพรหมที่เป็นรูปพรหมนะครับ15ชั้นดินนี่จริงๆถ้าเรานับไปเนี่ยเราจะนับกันมีขุมนรกทั้งหมด8ขุม8เลยใช่ไหมฮะพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะมารวมกับมนุษยโลกที่จะอาศัยอยู่ร่วมกับเดรัจฉานแล้วก็เปรตอีก1ชั้น
ครับผม ครับ ครับ
นะครับก็เป็น9ใช่ไหมครับ
ครับ
บวกกับสวรรค์นะครับ สวรรค์ซึ่งนับตั้งแต่จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ดุสิตยามะนิมานรดี ปรินิมสวัตตีอีก 6 ชั้น
ครับ
นะครับ ก็จะเป็น 9 บวกกับ 6 ก็เป็น 15 อันนี้คือเรียกว่า 15 ชั้นดิน
ครับผม
ครับผม ถัดเลยจาก 15 ชั้นดินสูงขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นพรหมนะครับ เป็นพรหมโลกอีก 16 ชั้นภพภูมินะครับ แล้วก็เหนือขึ้นไปอีกก็จะเป็นอรูปพรหมอีก
ครับ
4 ชั้น
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่างหากอีกเรื่องหนึ่งเลยเดี๋ยวเรื่องมันจะจม
ครับผม ครับผม
สำหรับพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปถึงหนึ่งเนี่ยครับ อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ได้อธิบายให้คนที่ไม่รู้นะครับ
ครับผม
คนที่รู้แล้วไปดูไปดูไปดูไปไม่ต้องมาดู
ก็ถือว่าเป็นการรับเรียนทบทวนครับผม
ทบทวนความจำ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ